รู้กันยัง รถยนต์ระบบไฮบริดคืออะไร รถยนต์ระบบไฮบริด Hybrid Electric Vehicle หรือ เอช อี วี คือรถยนต์ที่ใช้พลังงานจากทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในและมอเตอร์ไฟฟ้า ผสมผสานการทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน ประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ระบบไฮบริดทำงานอย่างไร การออกตัว ระบบจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ การขับขี่ปกติ เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานร่วมกัน เครื่องยนต์จะผลิตไฟฟ้าเก็บในแบตเตอรี่เมื่อต้องการกำลังสูงมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยเสริมกำลัง การชะลอความเร็ว ระบบจะแปลงพลังงานจากการเบรก Regenerative Braking กลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ประเภทของรถยนต์ระบบไฮบริด Full Hybrid เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอย่างเต็มรูปแบบ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ในบางช่วง Mild Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้ามีขนาดเล็ก ช่วยเสริมกำลังเครื่องยนต์ในบางจังหวะประหยัดน้ำมันได้น้อยกว่า Full Hybrid Plug-in Hybrid พี เอช อี วี แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากภายนอก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าได้ไกลกว่า Full Hybrid ข้อดีของรถยนต์ระบบไฮบริด ประหยัดน้ำมัน ลดมลพิษ ขับขี่เงียบกว่ารถยนต์ทั่วไป เทคโนโลยีทันสมัย ข้อเสียของรถยนต์ระบบไฮบริด ราคารถสูงกว่ารถยนต์ทั่วไป ชิ้นส่วนอะไหล่มีราคาสูง ช่างซ่อมยังมีจำนวนน้อย สรุป รถยนต์ระบบไฮบริดเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดน้ำมันลดมลพิษ และขับขี่อย่างเงียบสงบ แต่ราคารถและชิ้นส่วนอะไหล่ยังมีราคาสูงครับ